พี่น้อง เพิงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสิซูมให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับด่างบักไงหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ เฮ้ยคักขนาด เขาเห็นอีกพี่น้องเผิงมาหาอยู่น้ำ บ้านน้ำยางได้พี่น้อง ปีนี้ ฮ่าพี่น้องมื้อนี้เอาเผิงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ห้างบักใหญ่เลยครับนี่ ยางใหญ่เลยพี่น้อง พอประมาณนี่แหละ นี่ ยูง โลมควันไว้ก่อนพี่น้องปองปลาย เบิ่งละห้างบ่น้อยได้เนี่ยเนาะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งคักๆว่าได้ซูมให้เบิ่งดีๆอยู่นี่ นี่ เต็มจอเลยนี่ เตรียมโต้สิขึ้นแล้วครับนี่ ครบ
ควันก่อนอันดับแรกเมาควันตั้งแต่เพียงแต่ขึ้นตั้งแต่อยู่เงาไป
อืมโอ้โอ้ ลงควันไป เอ๊ะมีดวงนั้นโอ้ยอยู่นี่ ยาม
เอาผึ่งเห็นบ่
กำไรสองต่อ
ลงมาพอโตนะ
อืม นี่ห้างหนึ่งพี่น้อง แต่สิซูมให้เบิ่งปึ๊บ เนาะ เห็นบ่เนาะมันมืดเนาะ เกาะอยู่ในต้นโอดโปดเลยพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่นะนั่น
เบิ่งของเขากับของเราเบิ่ง
นี่อันนี้ห้างน้อยเนาะห้างลูกมัน สองห้างอยู่ไกลกันแล้วครับผม นี่ ไปแล้วพี่น้องขึ้นแล้วครับผม ติดกล่องไปน้ำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันหกเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ถึงบ้านพี่น้องเบิ่งเนี่ยด่างอ่อน
มาดู ไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายเลย
ด่างอ่อนๆเละๆอยู่
อืม
ลีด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 เออเทลงปอบเทเลยเออ
จะได้รู้ว่า
ขวดก็ซ้ำมาเทลงทั้งขวดเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เยอะเยอะเยอะให้มันจุให้มันจุ
อืม
อู้
โอ้ยเฮียกับโบเฮียนะ
เอาอากาศอากาศเถอะเบิ่งถือถืออันนี้ก่อน
กับโบเฮียนะลีดลงเลย
ไปไป ไปครับเดี๋ยว
เออ
แล้วเอามือเอาก่อน
ลีด เอาขูสีมาพอดีเลย เต็มขูสีหน่อยเนาะ ถ้าแม่นว่าเอาขู
ล่นวะ
โล่นบ่
ล่นคันคันคันทั้งเลย
ขันบ่เฮีย เอาละ เอาพออย่าลีดแห้งหลายมันสินี่เหม็นเอาลีดตัวนี้เนาะ พอแล้วบ่ลีดอีกเทื่อบ่ถิ่มไปเลย ถิ่มไปเลย
เครื่องหม้อ
เออ
ขนาดเหี่ยไปอย่างหลาย
เหียอู้เหียหลายเหียเป็ดเอ้าบ่ต่ำกว่าสองขวดเนาะ
ปาด
เฉลี่ยแล้วเนาะ
เอ้ยงวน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 
ปาดก็ย่อยจุออกอยู่
งวน งวนงวนงวนเอ้า
เออเอางวดออกเอางวดออก ไปละ เออหม้อหนึ่งเลยพี่น้อง
เอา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 ขุหน่อยมาครับ
มัน
ขุหน่อยมา
อืมเพื่อเอาออก
เอาก่อนเนาะ
เพื่อออกก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน งวดมันสีอันนี้
อืม นั่นแหละ
โอเค
ลูกมันลูก
นี่ด่างมันพี่น้อง
หล่น
อืมลน
มันอ่อนแห้ง
มันอ่อนแห้งพี่น้องมันลนลนถุง
ถุงกระบ่มี
ถุงน้อยพี่น้องหมดถุงก่อน
ถุงกระล่น
ถุงก็ลนอีกต่างหากไฟแสกก็ลน
ไฟแสกกระล่นขูกกระดับ
มีดก็หาย
มีดก็หาย
บ่พร้อมจักอย่างขึ้นไปสองเทื่อลงมาแลนมาเอาบันได <laughs> จิบจิบแล้วว่าเว้ย ดิกบ่เป็นหยัง เรียบร้อยครับผมประมาณนี้แหละ ใส่สามขวดพี่น้องแต่ว่าขวดใหญ่เนาะถ้าใส่ขวดน้ำโคกตัวนี้ก็ประมาณสามขวด เกือบสามขวด สี่ขวดพอดี ถ้าใส่น้ำ ขวดหง ประมาณนี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามหน่อยด้วยครับเด้อฝากส่องไม้นะครับขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมเนาะพี่น้องเนาะ ลำลำรวยๆสุผู้สุคนสบายดีครับสวัสดีครับ